Yeah! ครับกลับเข้าสู่รายการ Warrior Kitchen กับผมเชฟล็อก ช่วงนี้ผมมีแขกรับเชิญ นักรบรับเชิญของผม สามท่านด้วยกัน จะเป็นใครนั้น ออกมาเลยครับ แน่นอนครับ เห็นท่าทางทะมัดทะแมงกันอย่างนี้ เป็นนักกีฬาแน่นอน แต่จะเป็นกีฬาอะไรนั้น แล้วพวกเขาคือใครกันบ้าง มีความเป็นมายังไง ไปนั่งคุยกันครับ เพราะว่ายืนคุยกันดูบ้า โอเคไปเลยครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Warrior Kitchen ของผมนะครับ เชิญนั่งครับ แน่นอนแขกรับเชิญเราแต่งตัวกันมาอย่างนี้ มีเหรียญรางวัลมาวางให้พรึบแบบนี้ ต้องเป็นนักกีฬาอย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรู้ว่ามันเป็นกีฬาอะไรมารู้จักกันก่อน รู้จักชื่อเสียงเรียงนามครับเชิญครับแนะนำตัว
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อแจงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อป้อมค่ะ
สวัสดีครับเบิร์ดครับ
ที่เราแข่งกีฬาเนี่ยเป็นประเภทไหนนักกีฬา
วิ่งมาราธอน
วิ่งมาราธอน ทีนี้ผมอยากอยากทราบว่าทำไมแต่ละคนถึงมีความสนใจถึงมีความชอบในการวิ่ง เอาใกล้ๆผมก่อนเลยอ่ะเอาเอาคุณแจงก่อนคุณแจงก่อน
ได้ ที่เริ่มสนใจมาวิ่งเพราะว่าเกิดจากสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงมีโรคประจำตัวคือเป็นหอบหืด
อ๋อ เป็นหอบหืด
ใช่ค่ะแล้วก็คิดว่าจะหากีฬาอะไรที่แบบไปออกกำลังกายคนเดียวได้ไม่ต้องไปรอต้องมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อ่าครับ
สรุปคือมีว่ายน้ำกับวิ่งแต่ว่ายน้ำมันก็ต้องไปสระว่ายน้ำ
ครับ อืมใช่แน่นอนเราจะไปว่ายคอร์ดแบดก็คงไม่ใช่เรื่องแหละ
ก็เลย ใช่ ก็เลยหันมาเออวิ่งเนี่ยง่ายที่สุดเราบ้านเราก็อยู่ใกล้
นะ ครับ ครับผม
อยู่สนามกีฬาอย่างเงี้ยเราก็เดินออกไปวิ่งได้
ครับ
ก็เลยสนใจที่
เป็นกีฬาที่ง่ายที่สุดแล้ววิ่งใช่ไหม
เริ่มที่ ใช่ใช่ค่ะไม่ต้อง
ง่ายมีรองเท้าวิ่งได้แล้วเสื้อผ้าต้องไหม
แรกๆไม่ต้องก็ได้ค่ะ
ไม่คือไม่ต้องใส่เลยเหรอ
ก็มีชุดไม่ไม่มีเสื้อตัวหนึ่งกางเกงขาสั้นขายาวกางเกงวอร์มก็ได้ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคต้องคือต้องใส่แต่ใส่แบบไหนก็ได้
เราสามารถไปวิ่งได้เลย
แล้วปัจจุบันเป็นไงอาการที่เคยเห็นบอกเป็น
ผ่านเริ่มวิ่งจริงจังไหมอาการไม่มีเลยทุกวันนี้ไม่มีอาการเกี่ยวกับหอบหืดเลย
หอบหืด ไม่มีเลย แล้วเป็นยังไงเราถึงตอนนั้นก็ติดใจเลย ใช่ไหม
ใช่ค่ะพอพอเราวิ่งที่สนามแล้วก็มีพี่คนนึงเขาชวนบอกว่าลองไปงานวิ่งไหมเพราะว่าทุกอาทิตย์เขาจะมีงานวิ่งจัดงานวิ่งเพื่อสุขภาพบางคนก็ไปวิ่งเพื่อแข่งขัน
งานวิ่ง ลักษณะลักษณะ turn pro แหละ
<laughs> ใช่
อาจเอาจากออกกำลังกายให้มันดีขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้เรามีเราตั้งเป้าไปอีก
มีมี ใช่ค่ะมีเป้าหมายว่าเราอยากวิ่งระยะเท่านั้นเท่านี้ให้สำเร็จ
ทีนี้วิ่งเพื่อเอาชนะตัวเองหรือจะเอาชนะ
ครั้งแรกก็เอาชนะตัวเองก่อน
เอาชนะตัวเองก่อนเอาให้ถึงก่อน
ใช่ค่ะเอาให้ถึงว่าครั้งแรกลงแค่ระยะสิบกิโล ฉันจะทำยังไงวิ่งให้จบ
อืม
แล้วถ้าเราจบเราเราจะรู้สึกยังไงคืองานแรกเลยที่ไป
ครับ คือการเตรียมตัวเราก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไร
ไม่ค่ะไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย
เราก็วิ่งอยู่แล้วเรากะว่าเอาวิ่งให้ถึงละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ เราเป็นยังไง
วิ่งไปได้ ประมาณเจ็ดหรือแปดกิโลวิ่งต่อเนื่องไป
ครับ
แบบไปเรื่อยๆคือจะหยุดก็
ครับ
อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่าอีกนิดนึงโอเค
สุดท้ายจนจบเข้าเส้น
เอาเส้น
พอเข้าเส้นไปแล้ว ความรู้สึกแรก ฉันมาวิ่งทำไม
อืม
มันเหนื่อยมากแต่ความรู้สึกต่อมาคือเอ้ย เราวิ่งได้นี่นะสิบกิโล อุ้ยวิ่งแล้วมันไม่ได้แบบยากอย่างที่เราคิดไว้มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็กลายเป็นว่ารู้สึกว่าวิ่งเสร็จแล้วมีความสุข
มีความสุข
มีความสุขที่เราเอาชนะตัวเองได้
ตอนนั้นได้ได้อันดับ
ไม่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 มีอันดับไม่มีอะไรเลยไม่ติดรางวัลเลย
ไหม ไม่มีอันดับ ครับ
เพราะว่าเป็นงานแรกเพิ่งเริ่มวิ่งด้วย เอาแค่สู้กับตัวเองให้จบก็คือภูมิใจแล้วค่ะ
ครับแต่นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่แบบที่ดีแหละ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็
ป้อม
ต่อไปครับ
ค่ะ ก็มาเริ่มวิ่งเพราะว่าทำงานแล้วก็รู้สึก ว่าชีวิตมันแบบน่าเบื่อค่ะเพราะว่าเป็นงานนั่งโต๊ะอะค่ะแล้วก็มันก็มีปัญหาคิดงานไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
ทีนี้ก็ไปอ่านหนังสือพวกแบบ self เอ่อพวกพัฒนาตนเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าวิธีหนึ่งที่จะทำให้ทำงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นก็คือคุณต้องแบบออกออกกำลังกายด้วย
อ๋อ อื
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยออกกำลังกายเลยก็เลยเอองั้นก็เอาอะไรที่ง่ายๆแล้วกัน
ม แสดงว่านอกนอกจากชอบออกกำลังกายแล้วชอบอ่านด้วย
ใช่ค่ะชอบอ่านหนังสือค่ะ
อ่าชอบการอ่าน คือไปค้นพบ การที่จะ ทำงานหรือทำอะไรให้มันดีขึ้นโดยการออกกำลังกายก็เลยลองมาเล่น
อา ใช่ ก็เลยลองก็เลยอางั้นก็งั้นก็แบ่งเวลาสักครึ่งชั่วโมงลงไปวิ่ง
ครับ อืม
ที่สายพานในคอนโดแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยทุกวันก็ตั้งใจไว้
อ๋อ
ปรากฏว่าพอวิ่งวิ่งไปแล้วก็เริ่ม เนื่องจากแบบเออมันวิ่งไปเนี่ยมันจะเกิดการเสพติดนะคะเสพติดเขาเรียกว่า Endorphin
อ๋อ คือยังไงแบบไม่ได้วันไหนไม่ได้
<laughs> ใช่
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 จะวิ่งจะวิ่งอย่างงี้ไหม
ใช่จากจากที่ครั้งแรกเนี่ยวิ่งเพราะว่าจำเป็นต้องวิ่งคือ
เคยมีลงแดงไหม
ก็เกือบเกือบขานี่จะสั่น
อ๋อ เกือบเหมือนกัน ไปอ้วกมารองเท้าวิ่งพุ่งออกเข้ามาบอกเลยไหม
ใช่ไม่ใช่
เออ
มันก็จะเกิดการเสพติดขึ้น คือจากวิ่งครึ่งชั่วโมงก็เพิ่มเป็นชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
ทีนี้พอวิ่งเราได้ระยะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะเราก็เลยเฮ้ย อย่างนั้นเดี๋ยวเราลองไปวิ่งตามงานบ้างดีกว่า เพราะ
อืม
เพราะว่าซ้อมเองก็ได้ตั้งวิ่งได้ตั้งชั่วโมงแล้วเออก็ลองงั้นลองไปวิ่งสิบกิโลดูดีกว่า
ครับ จริงๆผมชอบคำว่าเสพติดการออกกำลังกายอย่างเงี้ยนะผมว่ามันเป็น
เสพติดค่ะ ใช่
มันเป็นอะไรที่เรา เราได้เราไม่เราไม่ได้เสียอะไรครับการออกกำลังกาย
ใช่
เสพติดการออกกำลังกาย คือชอบการวิ่งมาไงตกหลุมรักการวิ่ง
ใช่ค่ะใช่
เราก็เลยลองที่จะก้าวจากการวิ่งตรงนี้
ค่ะ วิ่งเทรดมิลใช
วิ่งสายพานเนี่ย treadmill ปก่ติแล้วเนี่ย มาเป็นการวิ่งแข่งขันดูกับคนอื่นรายการแรกที่ลง
ค่ะ กรุงเทพมาราธอน
กรุงเทพมาราธอนแน่นอนว่าต้องไปวิ่งที่สระบุรี กรุงเทพ
ใช่
เออก็ต้องวิ่งกรุงเทพนี่แหละ
<laughs> ค่ะ
สระแล้ว เป็นยังไงบ้าง วันนั้น
ก็ปรากฏว่าเราตอนเราซ้อมเนี่ยสิบกิโลเนี่ยเราวิ่งได้ชั่วโมงยี่สิบ
ฮะ
แต่พอไปวิ่งจริงด้วยบรรยากาศคนรอบข้างเนี่ยเราก็พยายามแบบเราอยากที่จะเฮ้ยเกาะคนนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ปรากฏว่าพอไปวิ่งจริงวิ่งได้แค่แบบเวลาลดลงตั้งสิบนาทีอะค่ะ
อ๋อเราเราทำได้ดีกว่าเดิมอีก
ดีดีกว่าซ้อมอีกดีกว่าวิ่งบนสายพานอีกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากแข่งกับตัวเองว่าเฮ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวงานหน้าเราไปเนี่ยเวลาเราจะต้องลดลงเรื่อยๆนะเราอยากแบบวิ่งให้เร็วขึ้นเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อครับเป็นการ challenge ตัวเองอีกแบบนึง่
ใช
โอเคต่อไป
ของผมนี่
สุภาพบุรุษไว้หนวดงาม
ของผมนี่จะเริ่มมาจาก
ครับผม เบิร์ต
วัยรุ่นนะครับ
เริ่มจากวัยรุ่น
ก็คือแต่ก่อนจะอยู่กับเพื่อนฝูง
ก็ ไม่ไม่กี่อาทิตย์นี่เองใช่ไหม
<laughs> ตอนนี้หน้าไฟแล้ว
<laughs> เออ
ก็แต่ก่อนจะอยู่กับเพื่อนฝูงเนี่ยครับเตะบอลกันแต่พอด้วย
ครับเตะบอล
ต่างคนต่างแยกกันทำงานเนี่ยครับการรวมตัวมันก็ใช่มันจะเวลาเจอกันมันจะน้อย
อ่าทีมมันแตกทีมมันแตกว่างั้นอ่าไม่ครบขากัน
แต่เราแบบพอหยุดออกกำลังกายไปสักพักหนึ่งมันจะแบบรู้สึก
หงุดหงิด
ใช่
ใช่เข้าใจผมก็เตะบอลเมื่อก่อน
แบบ อยากแล้ว
อ่า
ก็เลยแบบวิ่งอ่ะง่ายสุดแล้ว
ครับ
ก็เลยลองไปวิ่ง
ครับ
สวนสาธารณะใกล้บ้านครับไปวิ่งแรกๆก็วิ่งก็ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกนี้แหละครับก็ไปวิ่งกะเอาเหนื่อยออกกำลังกาย
อืม
แต่พอไปวิ่งไปวิ่งมารู้สึกว่าน่าเบื่อ วิ่งอย่างเงี้ยมันน่าเบื่อ
การวิ่งน่าเบื่อใช่ใช่ถ้าถ้าคนถ้าคนเล่นกีฬาแบบ
ใช่แล้วก็เริ่ม เราก็เลยแบบ ประจวบเหมาะ
เอออย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างเบื่อ
ช่วงนั้นมันมีหนังมีหนังเรื่อง รักเจ็ดปีแล้วมีตอนหนึ่งอะครับมันเป็นเกี่ยวกับมาราธอน
อ๋อ
ตอนนั้นเป็นจุดประกายว่าเอ้ยวิ่งอย่างนี้ลองลองไหมลองทำดู
ครับ
ก็เริ่มซ้อมจากที่แบบวิ่งไปไม่ถึงโลเหนื่อยหยุดเดินเงี้ย
ครับ
มันก็ต้องเริ่มแบบทำให้ร่างกายเราพัฒนาก็
อ๋อก็วิ่งไปเรื่อย
วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งจนแบบเฮ้ยวิ่งได้แล้ว แล้วก็คือคือตั้งเป้าคล้ายๆพี่ๆอะครับ
ครับ
ก็ตั้งเป้าแรกระยะมินิสิบกิโล งานแรกก็ตอนนั้นย้ายไปอยู่ชลบุรีก็ไปวิ่งงานที่ชลบุรีครับ
อืม ชลบุรี
ก็เราซ้อม พื้นพื้นที่ก็เป็นธรรมดาสวนสาธารณะแต่พอไปวิ่งจริงอะครับ เราไม่เคยรู้ว่าสนามที่ทางมันเป็นยังไงจะมีตอนนั้นสามมุกครับจะมีขึ้นเขา
เขาสามมุกวิ่งขึ้นเขาด้วย
อืมใช่ใช่ใช่
เราก็เคยวิ่งแต่ทางราบปกติก็ไม่เคยผมพอมาเจอปุ๊บ
เอาหนักเลยทีนี้ เออ เจอเขาเลย
อืมเหมือนแล้วก็เหมือนในหนังอะครับจะมีที่เขาต่อสู้กับปีศาจอะไรเงี้ย
อืม
คือปีศาจคือตัวเราอะ
ตัวเราคือจะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยพอเหอะไอ้แค่นี้มึงเก่งแล้ว
เวลาเราเหนื่อยเงี้ย ใช่โหตอนขึ้นเนินเนี้ย
เออ
ไม่เคยเอ้ยไม่เคยเจอเลยไม่เคยซ้อมแล้วแบบมันดูดแรงมากแบบจะหมดแต่แบบ
เออ
เราเห็นคนเขาวิ่งแซงเราไปเนี่ยทำไมคนอื่นเขายังวิ่งได้บางทีคนแก่ๆเลยครับ
แก่มากเลย
อืมอืมเออ
หัวงอกๆเลยวิ่งแบบเราก็เฮ้ยไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
เออก็
จะมางอกแล้วแซงฉิวไปอย่างนี้ไม่ได้
เรา เราก็ต้องเอาให้เอาให้ได้ครับก็ฝืนจนเข้าไปแล้วจะได้แล้วมันจะได้ความรู้สึกนั้นเลยครับ
เออ โอเค ครับ ก็ ผมสรุปเลยคร่าวๆว่า ความการออกกำลังกายเนี่ยของแต่ละคนมันเริ่มต้นมาจากการอาจจะเริ่มต้นมาจากการที่คุณ แค่อยากออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นหรืออะไรก็ตามแต่ แต่สุดท้ายถ้า ถ้าเราใส่ ความรักความเชื่อลงไปในมัน มันจะสามารถทำให้เราไปได้สู่อีกจุดหนึ่ง ที่มันจะยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ความยิ่งใหญ่ไม่ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นนักวิ่งแบบโอ้โหมาราธอนเหรียญทองซีเกมโอลิมปิกไม่ใช่ความยิ่งใหญ่มันอยู่ที่ใจของคุณ ที่คุณจะเริ่มทำแล้วเอาชนะตัวเอง บางครั้งมันยากบางครั้งแบบ แม่งโคตรยาก แต่ผมรับประกันได้เลยว่า ผลตอบรับแม่งโคตรคุ้มครับ เดี๋ยวเจอกันเบรกหน้า